กางร่มออกมานะคะ เนี่ยต้นกะเพราเรา เอาต้นนี้แหละ จะเก็บยังไงล่ะคราวนี้ฝน <laughs> ทุลักทุเลมากเลย โอ้ตายละตายละเดี๋ยวนะ เก็บกะเพราท่ามกลางสายฝนนะคะ บรรยากาศดีมากเลย <laughs> พาเพื่อนๆมาเก็บใบกะเพราด้วยกันนะคะ ตัดแล้วก็ให้เขาแตกขึ้นมาใหม่ เราจะทำกะเพรานะคะ วันนี้เอาแซ่บๆเลย ว่าจะผัดผักกวางตุ้งนะคะ เก็บแล้วก็แช่เย็นไว้ นี่ก็ผัดได้อีกจานหนึ่งก่อน วันนี้ก็จะผัดกวางตุ้ง ผัดกะเพรา แล้วก็ ว่าจะทำหมกปลานะคะ เดี๋ยวมาเก็บผักขะแยง เอาไปใส่ หมกไข่ปลา อุ้ยฝนยังตกอยู่นะคะเนี่ย เราไม่ได้เอาร่มออกมาเห็นเขาตกไม่แรง ใส่เยอะๆเลย จะได้หอมๆ โอ้ยฝนตกใส่หัว ไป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  ไปแล้วไปแล้ว โรงเรือนก็ยังพังอยู่นะคะ ทำหมกหม้อดีกว่าเนาะ ไม่ต้องยุ่งยากอยู่ ของอาจจะไม่ครบ อ๋อ เดี๋ยวจะไปเก็บใบแมงลัก ขาดใบแมงลัก คาดว่าของน่าจะไม่ครบแล้ววันนี้ ใบแมงลักอยู่นี่ เอาแมงลัก ใบแมงลักไปใส่ก่อน ตัดให้เขาแตก ฝนก็ตกตก นี่เขาแก่แล้วเดี๋ยวจะเอาเมล็ดเขาไปโรยต่อนะคะ นี่จะเป็นต้นมะละกอนี่ อันนี้ อะไรแล้วนะ โหระพา เนี่ยกวางตุ้ง กวางตุ้งโดนฝนก็จะล้มหน่อย ผัดกวางตุ้งอยู่นะคะ ใส่น้ำตาลโอ้ยเยอะไปไหมเนี่ย ชูรส ผงปรุงรส ซีอิ๊วขาวนะคะ ก็น้ำมันหอย อุ้ยพอดีเลย ผัดกะเพราต่อนะคะ จะไม่ใส่น้ำมันเพราะว่า เดี๋ยวน้ำมันในไก่เขาก็จะออกมา แต่ถ้ารู้สึก มันแห้งเดี๋ยวก็เติมน้ำลงไป ใส่ซีอิ๊วดำนะคะ เพิ่มสีสันหน่อย ผัดกะเพราเป็นอะไรที่ทำบ่อยมาก ใส่เครื่องปรุงเหมือนเดิม น้ำตาล ชูรส ทำตามสไตล์แม่รัฐนี่แหละ แล้วก็ พริก โอ้ย ร้อน สะดุ้งเลย ครกหนักครกหนัก แซ่บแน่เลย สีสันแบบนี้ อร่อยแล้ว สีสันสวยงาม รสชาติก็อร่อยนะคะ